นอนดึกนอนน้อยยังไงไม่ให้หน้าโทรม เพราะช่วงนี้ใกล้สอบ final แล้ว ทุกคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่า เรานอนตีสองตีสามแทบจะทุกวันเลย
แทบจะทุกวันเลย
วันนี้เราเลยมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำ นั่นก็คือ Blackmores Bio C มีเพื่อนๆหลายคนทักเรามาเยอะมากๆมากๆว่าทำยังไงให้หน้าใสไม่โทรม เดี๋ยวเราจะขึ้นโชว์รูป before after ให้ดูว่าทำยังไงหน้าถึงใสไม่โทรม
ประโยชน์ของวิตามินซี ช่วยเพิ่มความกระจ่างใสผิวพรรณและใบหน้า ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนให้ผิวแข็งแรงมากขึ้น รวมไปถึงเพิ่มภูมิต้านทานของร่างกาย และการป้องกันหวัด
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。今日自分らしくご機嫌に。
การทานวิตามินซีก็จะมีวิธีการทานที่ถูกต้อง แล้วก็มีความเหมาะสมที่แตกต่างกันในแต่ละบุคคล และเมื่อทานแล้วควรดื่มน้ำตามมากๆอย่างน้อย 1-2 แก้ว
SNS のおかげで幸せの種を得る。SNS のせいで言葉のトゲに触れる。
สำหรับปริมาณวิตามินซีที่ควรจะได้รับในแต่ละวันนะครับ ในการทานวิตามินซีเพื่อบำรุงผิวควรทานอย่างน้อย 1,000 มิลลิกรัม แต่ไม่ควรเกิน 3,000 มิลลิกรัมต่อวันครับ วิธีการทานวิตามินซีให้ได้คุณค่าสูงสุดนะครับ ควรทานพร้อมหรือว่าหลังอาหาร เพื่อป้องกันการระคายเคืองของกระเพาะอาหาร เราควรจะแบ่งทานครั้งละ 1,000 มิลลิกรัม ควรจะทานพร้อมมื้อเช้าและมื้อเย็น เพราะว่าวิตามินซีจะถูกขับออกจากร่างกายภายใน 1-2 ชั่วโมงครับ
じゃない。今日自分らしくご機嫌に過ごしたい。撮ること会うこと日々の小さな幸せ。
สำหรับข้อควรระวังในการทานวิตามินซีนะครับ เมื่อทานแล้วควรดื่มน้ำตามมากๆอย่างน้อย 1-2 แก้ว เพื่อไม่ให้เสี่ยงตกตะกอนจนอาจเป็นนิ่วได้ หลีกเลี่ยงการทานก่อนนอน เนื่องจากเราอาจไม่ได้ดื่มน้ำตามมากอย่างเพียงพอ และสำหรับผู้ที่มีปัญหาทางระบบย่อยอาหาร การทานวิตามินซีมากเกินไป อาจเกิดการระคายเคืองได้ง่ายครับ